ต้นฉบับคลิปจากนามักให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณโดครับผม เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นณถ้ำร้างกลางป่าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง แบบนั้นละที่รักสู้ๆนะแบ่งอีกแลกอีกโถแบ่งแรงๆมันตาตบกระบาลกูหน่อยได้ไหมเนี่ยเร็วเข้าอีกนิดเดียวจะหลุดแล้วเนี่ย
ตบพ่อมันเจ็บไป
เฮ้ยเร็วเอาแบ่งอีกออกมาดิออกมาออกมาเฮ้ยอย่างนี้ต้องให้ตายเฮ้ยถ้าเชื่อเกือบไม่ทันแน่
อะไร ยังไม่หยุดอีก
ดูนี่สิที่รัก เราได้ลูกผู้ชายละ
อุ้ยตายเด็กน่ารักจังเลย
ใช่ไหมน่ารักสุดๆฮะ
นายขอเอามาดูใกล้ๆหน่อยดิ อุ้ยมือลื่น
เอ้าเฮ้ยลูกกูวิชานินจาเทพสายฟ้าเหินโอ้ยเคยยังชั่วหน่อยดีนะรับทันเกือบไปแล้วสิ
เอ้ยลืมบอกเขาติดยาระเบิดไปด้วยแหละ
ฮะอย่าระเบิด
มึงจับกูมาทำไม
ก็เพื่อปลดปล่อยปีศาจร้ายจิ้งจอกเก้าหางในตัวเธอ
ฉันจะปลดปล่อยมันออกมาทำลายโคโนฮะในมือข้างนี้ไม่ไม่
อะดีดีดีอะดีดีดีไม่ออกเว้ยอะดีดีดีอะดีดีดี
ไม่
โอเอโอเอออกมานะอะดีดีดีอะดีดีดี
ออกก็ได้อะเจ้าเก้าหางจงมองมาที่ตาอะไรเนี่ย
ไงยังไม่จบอีกเอาแม่งจงมองมาที่ฉัน
ก็ได้มองก็ได้ใช่แบบนั้นละนี่มันวิชาแน่
ไอ้เต้าเก้าหางไปทำลายคนนะฮะไป
โอเคได้ไปก็ได้ว่าแต่คนนะฮะไปทางไหน
ไม่นะเก้าหางถูกปลดปล่อยแล้ว
ไอ้แผนเขาฉลาดไม่ตัว
ฉลาดพ่องเสะโคตรของโคตรควายเลยต่างหากแทนที่มึงจะรอจับสัตว์หางให้ครบทุกตัวก่อนแล้วค่อยจับแม่งรวมเป็น10หางทีเดียว
อ้าวตรงไหนอ่ะ ทำไมต้องด่าด้วยเขาก็ทำเต็มที่แล้วมั้ง
เต็มที่ได้แค่นี้มึงไปลาออกจากการเป็นตัวร้ายเลยไป
ทำไมต้องว่าขนาดนั้นผมก็พยายามทำหน้าที่ตัวร้ายแล้วแม่
ขั้วเดียวไว้แล้วกากๆเอานี่แก่มึงดูลูกอยู่นี่
ยอมมาไม่ได้แล้วซาบ่นได้บ่นไปอีแก่
ทุย
เอาไหนไอ้ตัวร้ายมึงมีพลังอะไรอีกโชว์มา
ได้
แล้วแกจะต้องเสียใจ
อันไหนโชว์ดิ
ไม่มึงโชว์ก่อนดิ
มึงนั่นแหละ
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 ไอ้หมอยทองแห่งโคโนฮะอุ้ย
เฮ้ยคุณพระตีไม่โดนไม่จริงเฮ้ยนี่
วายวายวายตีไม่โดนวายวายโบรเรโบรเรตีให้โดนดิ
นี่ นี่ ทำไมกูตีมันไม่โดนทำไมกูตีมันไม่โดน
<laughs> นายตีก็ตีให้โดนดิไอ้หมอยทองแห่งโคโนฮะ
ประกายแสงสีทองไว้
ไอ้ตาต้นไม้ยังงอแงนั้นและอันเราไปดูจบจบไหม
นี่แม่งคนตีนทำให้ฉันไม่มีทางเลือกอุ้ยนั่นท่านชาติใส่เสื้อกล้ามสีฟ้าเดินมาตรงนู้นแล้วขอลายเซ็นแล้ว
จริงอ่ะ
แทงแม่งกูหลอกมึงไอ้ควาย
เจ้าเก่งมากที่ลมก็ได้
ขโมย